Stop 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 stop. Stop이 태국말로 뭐야?
หยุด
엿?
หยุดหยุด
ไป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 เร็ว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 หยุด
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 เอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ อย่างนี้ปะวะ
여기 명동 명동 ไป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 ยอมไป 이거 이름이 뭐야?
몰라.
딸 찌
딸 지.
낀 낀 낀.
อืม
อร่อยไหม
มันเปรี้ยวๆอ่ะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆแล้วก็หวาน
ไว้ไว้
ๆมาที่สอง
อร่อย
อร่อยมาก
กินอะไร
น่าจะมีเยอะ
ๆกินสตรอเบอรี่อุ้ยชากิ
안 돼, 안 돼, 안 돼, 안 돼. 안 돼, 안 돼.
왜? 와, 원래?
아, 나 안 먹어, 나 안 먹어. 자기, 자기만 먹어, 나 안 먹어. 아, 뭐 하나 얼마예요?
만 오천 원이요.
อืม 맛있어
맛있어?
อร่อยอ่ะ เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วอ่ะ
หนูก็กินแบบนี้
บ้าใครจะใช้ฟันหน้ามางัดวะมันไม่ใช่ช้างเว้ยมันไม่ได้ มันเสียฟันเสีย
หนูบอกว่า
อร่อยจริงว่ะ
พอร้อนได้
แสดงว่าเขารู้งาน เขาต้องเท่าไหร่
아, 맛있어, 맛있어, 맛있어. 아, 맛있어.
ชอบเพลงอ่ะ
คาปูชิโน่ Korea Korea คาปูชิโน่
มึงเข้าใจไหมมันเป็นแบบ
기꽁
คู่รักกัน
คาปูชิโน่ Korea
기꽁.
เนี่ยลูโอหาแดก couple ต้องเป็นคำ
맛있지. 맛있어, 맛있어.
แดก